ไม่ต้องแอบนอกจอตัวมึงไม่ได้เล็กแต่คุยเล็กนะเชคางแยกขึ้นอืด
เออตัวกูไม่เล็ก มึงนั่นแหละนะเชคางแยกไอ้เหี้ยทุกคนกูเซ็ตกอย กูซื้อไอ้นี้มาแล้วกูทำไม่เป็นน่ะทุกคนกูซื้อมาต้องเป็นหมื่นกว่าบาทเนี่ย
ลุงเอ แรงทิเบต
มึงอะแรงทิเบตมึงนั่นแหละแรงทิเบตไอ้เหี้ยกูเป็นนักเชร้องแรงทิเบตควัดเคลี้ยงด้วยพวงมาลัยแม่งหรือมั้ง
บังเอาโรตีไข่สองครับ
น้องน้องกูไม่ใช่บังป้ามึงเถอะ
เขาบอกผู้หญิงชอบตลก
เฮ้ยเฮ้
อันนี้ปัญญาอ่อน ตัวไหรนี้
มึงไอ้ตัวอะไรนี่มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละตัวอะไรนี่ยิงแม่งเลยมั้ง
ฝรั่งตกไปบ่อในจระเข้ในฟาร์มจระเข้
กินมังมาสวิรัต
ผมตกใจมาก
กินมังสวิรัต
แต่มันไม่กัด
เอา
หมาในปากเยอะขนาดนี้ทำไมไม่เปิดคาเฟ่หมาไปเลยล่ะครับ
น้องเปิดคาเฟ่หมากูตบกระบาลมึงไหมไอ้สัตว์เดี๋ยวเปิดฝาไม่ฝาในปากกันเดี๋ยว
ถ้าโง่ทีหลังก็ไม่ต้องซื้อมาเล่นไม่เจียมตัวไม่ชะโงกดูเงา หยอกหยอกทันไหมครับลุง
ไม่ทันแล้วไอ้สัตว์ชะโงกดูเงากูตบแม่งหรือมั้งฉันต้องโปรยข้าวให้มึงกินเหรอ
ถ้าผมเจอลุงขอวิ่งไปเตะปากลุงจนฟันล่างรวมกับฟันบนได้ไหมครับเตะด้วยความรักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปากสมุตตี้
<laughs> คือฟันเป็นหนึ่งเดียวอะ ปากสมูทตี้คือเตะรวมเป็นหนึ่งเดียว
อ๋อหรอ
เออ
แล้วไงต่อ
แล้วฟันกูจะแตกหมดไอ้สัตว์
จะตะโดนหาตามิดหรอพูดเบาๆไม่เป็นหรือไง
ครับด้วย
ลุงเอครับช่วงนี้น้องอรุณเลียรูโบงแม่วัวจนท้อช่วยเปิดรูโบงลุงเอเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ
ครับ ไอ้น้องอรุณมึงไม่มีเหี้ยอะไรจะเลียแล้วเหรอชีวิตมึงเนี่ย
เอาล่ะน้องๆพี่ขอไปศึกษาวิธีเซตพวงมาลัยก่อนนะว่าแล้วก็เปิด minecraft สวัสดีคนดูหน้าใหม่ยินดีต้องรับสู่ช่องลุงเอสตรีมเมอร์สุดหล่อ พ่อมันชื่อมิตรแม่ชื่อนุช ลุงเอครับหัวเราะเสียงดังๆหน่อยครับ
ครับ
เสียงอย่างเดียวกลิ่นไม่ต้อง
<laughs> กินไม่ต้องเลยครับนะฮะ
ทำทรงบอกเป็นนาเช แต่ตัวเองยังนั่งแช่อ้วนลงพุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่งนาเชได้นะแช่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อมึงตาย
น้อง มึงนั่นแหละนะแช่ไอ้เหี้ยตบมึงนะ
อันนี้ไม่ใช่นาเชอันนี้นาเซีย
มึงเลยนะเชี่ยมึงนั่นแหละนะเชี่ยมึงนั่นแหละ
ลุงเหมือนนักสู้เลยครับ
เอา
เอาพ่อเมืองคุย
เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
มุงนี่มันเสมอต้นเสมอปลายจริงๆอะไรที่บอกว่าศึกษาคือไม่ได้ดูเคอะไรสักอย่าง
กูดูแล้วน้องเขาก็ประกอบอย่างเงี้ยเขาบอกไฟเขียวจะขึ้นกูไม่เห็นเหี้ยอะไรขึ้นเลย
ลุงเอยิ้มหน่อยค่ะ คาวบอยเขาควักปืนมายิงแต่นี่ควักจู้ดี้มายิง
ไม่เอาไหมเอาซะไหมเอาซะไหมนัดไหมมึงอ่ะ
สาระครับกดปุ่มสตาร์ทค้างไว้แล้วกดปิดหน้าจอคอมรับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผมมั่ว
จริงเหรอ เนี่ย
เอาจริงๆนะครับผมเพนพนักงานลุงเอ
ข้าคิดถึงหนูไหม
donate ในไลฟ์ลุงเอไม่ได้เยอะนะครับมันไลฟ์ฟอกเงินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบื้องหลัง
จริง น้อง เบื้องหลังเหี้ยอะไรไรฟอกเงินเดี๋ยวกูจะตบกระบาลมึงนะ
แนะนำการเล่นเกมนี้ครับคือช่วงแรกเราต้องขับรถไปเรื่อยๆแล้วก็ขับไปเหยียบหัวพ่อมึง
ทำไงวะ เหยียบหัวพ่อมึงเถอะเนี่ยจะแนะนำกันอย่างนี้แหละกูเลยเล่นไม่ถูกเนี่ย
รักนะครับลุงตู่
ขอบคุณมากครับรัก มากสักนักหวงหนูหูสักนัดไหมพวกมึงเนี่ยน้องกูยังไม่ได้เสียบปลั๊ก
บอกรักหนูเป็นภาษาเวียดนามแบบยาวๆหน่อยค่ะ
เฮ้ยรักน้องคิดดุงไดดูดาวที่เดี๋ยวดูดาวที่เดี๋ยว กูลืมเสียบปลั๊กแป๊บนึง
สปอนเซอร์ใหม่หรอครัวซองบนหัวทำไมไม่สนับสนุนของไทย
น้องครัวซองบนหัวพ่อมึงเถอะกูไม่ได้สปอนเซอร์ครัวซองหมวกนะเช่
ทางชาติ ลุงเอ
ครับ
ทำทรงพูดเพราะไอ
เอา คุย
เอ้าหาพ่อเมืองเหรอ
เอา ไม่
ดึงยอดครับ
ลืมเสียบปลั๊กอยู่นี่ spoil นะพรุ่งนี้เป็นไลฟ์กับพี่เปานะพี่เปาชวนเล่นเกมนะครับ
มันจะไปยากอะไรประกอบพวงมาลัยเสร็จแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทแล้วก็ลากสาย USB เอามาเยรู้มาเหสี
น้องมันไม่มีรูมาเหสีหรอกไอ้เหี้ย
ผมจะบอกวิธีเซตครับใช้เยลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจอยเปลี่ยน
น้องมึงอย่าเพ้อเจ้อเธอกูลืมเสียบปลั๊ก
A few moments later.
นี่กูลืมเสียบปลั๊กจริงด้วย <laughs> เขินจังเลยอ่ะ
ครับมันปากเหม็นบอกให้มันไปแปรงฟันหน่อย
นี่ไงมันหมุนแล้ว มันหมุนแล้ว จอยหมุน
นะเชได้แท้มึงพกมีดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่ควยหัวคูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะเอรถบรรทุกทีบีด
จอยหมุน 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 จอยหมุนไอ้เหี้ย พวกอะไรหมุนตื่นเต้น ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรโง่ขนาดลืมเสียบปลั๊กวะน้องมา
ทาเคชิเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแก๊งซอกเกอร์
เดี๋ยวนะเชะ เอาทำไมมันยังลงล่างอย่างนี้อยู่อีกอะ
เอครับต่อสายที่มีให้ในกล่องกับพวงมาลัยแล้วก็ต่อเข้าที่ PC ครับมันจะเชื่อมให้ครับ
เอ้า ทำไมยังเป็นอย่างนี้น้อง ทำไมมันยังเป็นอย่างนี้
มาเดี๋ยวสอนลองดูข้างๆมันจะมีสาย USB ลุงเอหยิบมันขึ้นมา และก็จิ้มหน้าพ่อมึงเลย
น้องเนี่ยมันทำไมเมาส์มันยังไหลอย่างเงี้ยไม่เข้าใจอ่ะ
หัวค่ำแบบนี้ก็เงียนเนอะ
น้องมึงอย่าเพิ่งเงียนก่อนเถอะไอสัตว์
ถ้าริมฝีปากผมได้สัมผัสจิมิโกะพี่แพรวาแล้วซดน้ำงอคงจะดีเนอะ
เอาน้องทำไมเมาส์มันยังไหลอย่างเงี้ย งงอ่ะ
เห็นคันเกียร์ไหมอยู่หว่างขาเองไง
เห็น ตอนเนี้ยมันใช้ได้แล้วแต่ทำไมเมาส์มันไหลอ่ะลุงเอไม่เข้าใจอ่ะ
จริงหรอ
จริงมันไหล
จริงปะ
จริง
ขอโทษได้ไหมละละทำไมเหมือนหล่อ
น้องทำยังไงวะ
หุบปาก
เมาส์มันไหลอ่ะ
เงียบเงียบของปลอมครับทุกคนสั่งจากจีนอเน่นอเน่นอเน่น
น้องไม่ใช่จากจีน
ลุงเอเคยดมจูดี้ตัวเองแล้วทำหน้าหยีไหมคะ
น้องทำหน้าหยีอ๋อทำหน้าหยีเหรอเคยครับเกือบด่ามึงแล้วนะ
มุงนี่มันสุดยอดจริงๆแกล้งโง่เพื่อเอายอดโดเนทใครที่ด่าลุงโง่นะครับมันแกล้งโง่ลุงเอครับที่ลุงลืมเสียปลั๊กลุงโง่เอาคอนเทนต์หรือลุงโง่โคตรพ่อโคตรแม่จริงหรอครับ
ไม่ได้แกล้งโง่น้องกูโง่จริงๆครับ น้องกูไม่ได้ขนาดโง่โคตรพ่อโคตรแม่หรอกครับ
A few moments later.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
EBD เพื่อนผมหน่อยครับเพื่อนผมชื่อติ๊กร้องเพลงด้วยนะลุง
Birthday Happy birthday น้องติ๊กเอาลองดู
ที่ผมรู้มาเชไม่อ้วนแล้วไม่ได้คางแยกนะครับ
เฮ้ย สตาร์ทยังไงวะ เอาทำไมรถถอยหลังอ่ะอ๋อรถชนอะไรอ่ะ ไหนคันเร่งอ่ะ
ลุงฮัมเน่าคลี่เปียกเหม็นครับ
เฮ้ย
พรุ่งนี้ไลฟ์กับพี่เปา
ใช่
เอาถุงยางไปดมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปา
ไอ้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 เบรกเบรกเบรกไอ้ไอ้ไอ้ถอยหลังถอยหลังไอ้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 
ทำไมมันเป็นอุบาทครับ ด่าเพื่อนผมหน่อยครับมันกวนตีนมันชื่อคุณ
เอา เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอะไรอ่ะถูกมากๆนะครับ
คนดูเยอะขึ้นแล้วหรือนี่คือพนักงานสรรพากรมาตามภาษีโคย
น้องมาเอาดีๆดินี่เขาเห็นซื้อของเล่นใหม่เขาเล็งกูอีกเนี่ยเดี๋ยว
ลุงเอครับเกมนี้ตอนเล่นถ้าใช้พวงมาลัยอันนี้จะเล่นยากแนะนำพวงมาลัยรถฟอร์ดของลุงไปถอดมาเลย
ครับ น้องคนเฮียอะไรถอดพวงมาลัยรถฟอร์ด
ทีเด็ดเอล้มโต๊ะวันนี้หงต่อ2ลูกควบ3นาโปลีต่อ1ลูกเจ้าบุญทุ่มต่อลูกครึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฝากโด ควันอะไรอยู่ข้างหลังครับควันหายควายหัน
ควันหายควายหัน จะไปยากอะไรวะไอ้เหี้ยก็แค่นี้
ฟันเหลืองทำยังไงครับ
ฟันเหลืองทำยังไงกูก็ไม่รู้น้องไปฟอกฟันดีสัตว์
ลุงเอครับเกมนี้ลุงต้องขับระวังขับระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะแปลงเป็นออปติมัสพราม
ครับ ทำไมอ่ะ น้องมึงอย่าเบียวออปติมัสมันไม่แปลงร่างหรอกไอ้เหี้ย
ด่าไอสองหน่อยครับวันวันมันพูดแต่สาวอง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 อะไรก็สาวองสาวองสาวองโง่
มึงอะด่ากูไอ้เหี้ย
ติดตามมานานแล้วครับขอถามอะไรได้ไหมครับวันนี้มาเล่นเกมขับรถขนโรงศพพ่อมิตรเหรอครับ
ได้ครับถามกันตรง
ลุงสเง่นให้หน่อยครับ
สงเง่น อีซิลิมึงอ่านสแกนออกสงเง่นได้ไงวะมึงเบอร์อะไรอีซิลิเดี๋ยวอีซิลิมึงอ่านว่าสงเง่นได้ไง
วันนี้ ถ้าลุงเอชวนหนูเที่ยวหนูขอนั่งแท็กซี่นะคะ
ทำไมอะ ทำไมน้องนั่งกับพี่ไม่เป็นไรหรอกนั่งกันได้ครับ
ลุงนี้จะไปถ่ายคลิปกับพี่เปาใช่ไหมครับ
ใช่ครับพรุ่งนี้พวก
เดินทางปลอดภัยครับทริปเผาโรงสี
เอ้ย น้องเนี่ยพี่เปาจะอุ้มกูแทนแล้วน้อง
ขับรถแบบนี้
เอาจริงๆนะกูระเวงนะว่า
ต่อให้ขี่ควายควายก็ตายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโง่
ส่งคน มาไอสัตว์อุ้มกูหรือเปล่าเนี่ยพี่เปาอุ้มกูเปล่ากูยังไม่รู้เลยเนี่ยตอนเนี้ย เอาจริงนะ
เอาล่ะค่ะทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงกระบือขับรถ
น้องกูไม่ได้กระบือมึงอะไรกระบือขับรถไอ้เหี้ย
ลุงเอครับไลฟ์นี้บันทึกไว้ด้วยนะครับ
ครับ ทำไมอ่ะ
เพจเฮียขับรถจะได้ส่งคลิปให้ตำรวจได้ง่ายๆขับรถแบบนี้กูบอกตรงๆนะว่าอย่าไปเผลอยืมคุไวใครเขาขี่นะกูไหว้ล่ะ
น้อง กูไม่ได้เฮียขับรถน้อง
ซ้อมขับรถขนของหนีสรรพากรหรอครับ
เนี่ยมึงหาแต่คำมาพูดอ่ะกูจนกูไม่กล้าขับเลยเนี่ย
ขับรถแบบนี้กูสงสัยจริงๆเลยเอใบขับขี่ที่มึงมีนี่ซื้อมาไหม
กูไม่มีแบบขี่น้อง
ลุงเอครับครับครับพ่องอะ
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงทำไมไปไม่ได้วะ อ๋อนี่ถอยหลังก่อนแป๊บนึงทางมันไปไม่ได้หนูนี่ค่อยไปทางนี้
ลุงไหว้แม่ย่านางยังครับเดี๋ยวก็ตุย
เฮ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองลูกช้างด้วย ขอให้ลูกช้าง ขับรถอย่างปลอดภัย
ซื้อจอยพวงมาลัยมาแบบนี้มีโอกาสจะเล่นเกมอื่นไหมครับเช่นเกมขับปอเต็กตึงมารับศพพ่องมึง
เก็บบอกติ๊กตึงนะครับรับพ่อมึงเถอะ
นักศึกษาวิชาทหารเอลุก
ลุก
เพราะมึงขับรถแย่ ดันพื้นท่าเตรียม5 ครั้ง
1 2 3 4 5
ปฏิบัติ ทุกคนมาเร็วมาถ่ายรูปกัน
ทำไมอ่ะ
นี่นะครับหน้าตาของคนไม่ไปละหมาดไว้คนไม่ยอมไปละหมาด
กูไม่ได้เกี่ยวเลยกูไม่ได้ไปละหมาดอะไร
เอถ้าขับงัวขนาดนี้มุงซื้อรถถังมาขับเถอะ
น้องให้กูชนแหลกเลยเหรอขับซื้อรถถังไอ้เหี้ย
ฝันร้ายกรมทางหลวง
น้องแป๊บนึงเดี๋ยวกูกำลังหัดอยู่เอ้ยจอดไฟแดงเป็นวะเอาแล้วเฮ้ยตบมือได้เดี๋ยวดูการเลี้ยวของพี่นะการกินนิ่มของพี่เฮ้ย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 
ถ้ามึงขับรถแบบนี้กรูกว่าอีกไม่นานเจอกันในเพจเยขับรถแน่ๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอขับรถ
น้อง เฮ้ยมาว่ะไอ้เหี้ยมาว่ะ
ชนพ่อ สภาพสอบใบขับขี่ออนไลน์ช่วงโควิด
ไม่ใช่ <laughs> กูไม่ได้สอบออนไลน์น้อง
ลุงเอโคอันนี้ถามแบบสาระเลยนะคะเห็นคนชอบล้อว่าไม่จ่ายภาษีอันนี้เรื่องจริงหรือหยอกคะ
ขอสาระเลยนะ อ่ะ น้องคะ น้องคะ
ขับแบบนี้อาม่าแถวบ้านกูยังขับเก่งกว่า
น้องมึงอย่าเทียบกูกับอาม่ากูเซียนกว่าเดี๋ยวกูเหยียบเต็มแม็กให้ดู
ลุงเอครับผมสงสัยทำไมลุงเออาครัวซองไว้ที่หัวครับ
ไม่ใช่ครัวซองน้องหมวกนะเช
ลุงเอครับฝากชนเด็กแว้นท่อดังแถวบ้านหน่อยครับ
กูจัดให้
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันร้ายเด็กแว้น
มาแล้วฝันร้ายเด็กแว้นมาแล้วฝันร้ายเด็กแว้นมาแล้วไอ้หนู
ลุงเอครับผมคือตารีบันได้รับจ้างมาฆ่าลุงหลบให้ดีนะ3 2 1ตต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 ารีโหลดตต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 ต
กูขับรถบรรทุกดีๆโดนตาลิบันเก็บ
เอาไอ้หนูมันยังไงลูกอย่าไปยืมควายใครเขาขี่นะ
เอาไอ้หนูยังไงลูก
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองลูกช้างด้วย
ใช่
เรียกตัวเองลูกช้างตัวอย่างกระทั่งโครงรวมกัน
มึงเนี่ยทั้งโขงรวมกันนี่เฮียมึงนั่นแหละ
ลุงความฉลาดปรับตัวกับสมองไม่เข้าครับ
โอ้โหชื่อกู
ซื้อใบขับขี่ไปเหมือนจริงไหมครับ
ชื่อแต่ละชื่อกู
มาดูใหม่ครับพ่อลุงชื่ออะไรหรอครับ สำหรับคนที่มาใหม่พ่อลุงเอชื่อมิตรแม่ลุงเอชื่อนุช
ใจหายหมดเลยเฮีย
ลุงเอผมขอเตือนลุงนะรู้ไหมการขนแรงงานต่างด้าวมันผิดกฎหมาย
มึงหาแต่พูดให้ตำรวจจะจับกูให้ได้ขนแรงงานผิดกฎหมายอะไรมึงอะ
บอกไฟเขียวมันจอดไฟแดงมันผ่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโอ้ยงึดหลาย
น้องมึงอย่าเพิ่งงำก่อนดิ
มุงขับรถแบบนี้จริงดิถ้าจะเข้ากรุงเทพบอกกูก่อนนะกูได้ไม่ออกบ้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขนส่งยิ้มหวาน
ทำไม เอาทำไมเขาหยุดทำไมอะไฟแดงเหรอเขาจอดกันทำไมวะพวกนี้
ลุงเอครับผมอยากจะขออะไรอย่างหนึ่งครับมันสำคัญกับชีวิตผมมากเลียพวงมาลัยหน่อยครับ เอาล่ะครับยินดีต้อนรับสู่รายการเต่าซิมูเลเตอร์ครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช้าขนาดนี้มึงเดินจูงรถเลยก็ได้เอ
น้องคนมันหัดอยู่อีเหี้ย
ลุงค่ะเกมนี้ห้ามขับเร็วนะคะ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ถ้าขับเร็ว ต้องเหยียบมิด
น้อง
กูเป็นแม่ย่านางกูก็หนีอาขับแบบนี้
น้องมึงใจเย็นๆก่อนพี่กำลังหัดอยู่
เอ็มรึงขับรถแบบนี้มารึงซื้อฟอร์ดมาประดับหรอวะพระดัง
เอาดูมันขับอ่ะเอา
ฝันร้ายคนอุบล
เอาทำอะไรกันเนี่ยคนมึงดูมันขับรถกันดิ โอ้โห
ลุงไอเยสแม่ขับแบบนี้แม่ย่านางยังนั่งสวดมนต์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่ย่านางรอเข็มประกันเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
น้อง
ตั้งป้อม
มันบอกแม่นางนั่งสวดมนต์น้อง
ลุงเอครับส่งยาบ้าให้พระถังซัมจั๋งรอครับ
กูไม่ได้ ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ
มีด่านสรรพากร
เหยียบเลยมีด่านเหรอสรรพากรดูเหรอ
A few moments later.
รักลุงเอนะครับปิดเทอมนี้พวกผมจะไปอุบลพวกผมขอรุมกระทืบลุงจนกว่ายีราฟจะคอสั้นได้ไหมครับ
ไอ้ซ่า
กริ้งกริ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณปรีชาติดต่อจากบริษัทประกันทางเราขอเลิกสัญญานะครับขับส้นทีนแบบนี้ เอจะไปละหมาดยังไอสาเซ
น้องน้องกูขับรถส่งเขามึงใจชวนกูไปละหมาดดิเฮียมันไม่ใช่เวลาละหมาดหรือเปล่า
ขับแบบนี้ดูยังไงก็เป็นครับ
เป็นอะไร
ขับแบบนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใบขับขี่ใกล้ฉัน
ไม่ใช่
วันนี้พบกับเอโมเดลลิ่งนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขับไปเรื่อยสัตว์
น้องกูไม่ใช่ทำเอโมเดลลิ่งกูไม่ใช่ปะตือน้อง
แกสินะลุงเอฉันคือทาคาฮาชิเรียวสเกะฉันขอท้ายนายมาแข่งรถที่เขาอากินะกับฉัน
เหลือเธอไอ้เหี้ยฮากินะเหี้ยอะไรมึงอย่าเบี้ยวไปหมดนะน้อง
ลุงสแกนได้ไหมคะ
เฮ้ย
หมายถึงไปสแกนสมองลุงอะค่ะโง่
มึงตบกับกูไม่สัตว์
ลุงเอครับถ้าไม่เลิกขับโง่โง่ระวังรถมันโมโหแปลงเป็นออปติมัสแล้วเตะหน้าพ่อมุงนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหวังดี
มันไม่มีรถทำอย่างนั้นหรอกแปลงออปติมัสแล้วมาเตะกูอะ
บทชีวิตแม้มันจะหนักหนาฟ้ายังมีเมตตาเครื่องหมาย
เอ้ยถ่ายเพลงหน่อยบทชีวิตแม้มันจะหนักหนา
รถบรรทุก
อะไรเนี่ย
รถไรครับรถไรครับ
รถบรรทุกครับ
รถไรครับ
รถบรรทุก
รถอะไรครับเดือดร้อนคนอื่น
อ๋อรถอะไรอ๋อขอโทษครับ ครับครับไม่ใช่
ลุงเอครับลุงเอฟันสีไว้หรือ yellow ครับ
สีไว้ครับ
ไว้แปรงทีหลังหรอครับ ชีวิตจริงอย่าไปหาซื้อรถ4 ล้อ 6 ล้อนะขับวนเป็นไก่ชนเลยกลับไปปั่นจักรยานเถอะเอ
กูไม่ได้ขับเป็นไก่ชนนี่เฮีย
ขับแบบนี้ขายรถซื้อรองเท้าดีๆสักคู่แล้วเดินเถอะกลัวว่าประกันฟอร์ดขาดทุนแน่ๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
น้องมันให้กูซื้อรองเท้าดีๆสักคู่น้อง
พรุ่งนี้สอบประหลัดแล้วครับลุงเอให้กำลังใจหน่อยครับ
ประหลัดอะไรวะ
ประหลัดขิก
พ่อมึงสอบกันเถอะประหลัดขิกไอ้เฮียจังไรไปไง
ขับโง่จนถนนหนี
น้องมันไม่มีหรอกใครโง่ขนาดเบอร์นั้นไอ้เฮียขับโง่จนถนนหนีอ่ะมันไม่มีหรอกครับ
ลุงเอครับร้องไห้ให้ดูหน่อยครับ ร้องปลอมจัดปลอมพอๆกับที่เขาที่บอกว่าเขามีใจให้ลุงอ่ะ
โอ้โห
ไปว่าเขาอีกตัวเองย้อนสอนสำนี่ยกตัวเองเบิ่งไม่นี่
น้องสำนี่ยกอะไร
จักรพรรดิย้อนสอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวแก้ทางแม่ย่านาง
กูไม่ได้แก้ทางแม่ย่านาง
ลุงครับผมรักลุงเอมากนะ
คนเหี้ยอะไรตัวแก้ทางแม่ย่านางกันเลยอ่ะ
อย่างกับหมาดมพื้นกูดินน่าจะถึงก่อน
คนเหี้ยอะไรครับมันหมาดมพื้น เลยเห็นภาพเลยสัตว์ เหี้ยขับมันหมาดมพื้น
ทุกคนครับถ้ากูเป็นพ่อค้ายาแล้วต้องขนยากูคงไม่จ้างไอ้เย่นี้โดนจับตั้งแต่ขับผิดเลยล่ะ
น้องใจเย็นพี่กำลังหัดอยู่
ข่าวหน้าหนึ่งประกาศหนุ่มวัยกลางคนทำใบขับขี่ออนไลน์ดับกลางอนาถขับรถสวนเลนแม่ย่านางใจสั่น
แม่ย่านางใจสั่น
ลุงเอครับขอกำลังใจหน่อยครับ
ทำไมอ่ะ
หลานผมขยับไม่ได้มา9 เดือนเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
เฮ้ย
หลานผมเพิ่งเกิด
มึงเป็นเฮียอะไรอะน้องจังไรไปหมดอะ
ใกล้ถึงจุดหมายยังค่ะ
ใกล้แล้วค่ะ
ส่งโรให้โรออนเหม็นเปรี้ยวชอบหาย
น้องมันจะสาวจะส่งโลให้ไม่ใช่ location มันจะส่งโลออนให้กู
พอขับส้นทีนแบบนี้โมไดโมไดโมไดคุย
เฮีย ตกร้อนนะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม A ขับรถเครื่องหมายสี่เหลี่ยม A บรรทุกยาเครื่องหมายสี่เหลี่ยม A 100 กิโลเมตรต่อ1นาทีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม A ยังไม่ตายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่ย่านางหนีไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมป้าตือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพี่เคยดูตี10ไหม หมดชิวตอแหม่มันจ่านักนาบอายังมีเมเตาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวัยรุ่นหัวลากเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถพ่วงซิ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันร้ายคนอุบล
ไม่
ถ้าเราสามารถม้วนจูดี้กลับหลังหนึ่งตลบประเทงรูบงพิชิตมารได้จะนับเป็นพลังพิเศษไหมนะบึนนะบึน
มึงอย่าจังไรเถอะไอ้เหี้ยไม่น่าไม่น่าเหี้ยอะไร
กำลังขับรถแบบนี้เห็นอนาคตเลยครับ
ทำไมอ่ะ
อนาคตรั้วของวัด มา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 
น้อง
มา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 
น้อง
มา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 
มันบอกกูเป็นอนาคตรั้ววัดเขาครับ
มาราชนกลองหรือแม่ย่านางในรถดูค่ะเผื่อตอนขับรถจะได้ไม่โชว์งัว ไม่เชื่อหรอกว่าถอยยากโง่เองหรือเปล่า
ว่าแม่ยานางเข้ากับกูแล้ว
เมื่อก่อนผมฝึกวิชากังฟูใส่รองเท้าหนัก30โลเครื่องหมายดอลลาร์แรกแรกลำบากเครื่องหมายดอลลาร์หลังๆสบายแล้วเครื่องหมายดอลลาร์นั่งวีลแชร์เข่าหลุด
ขับดีอยู่ เป็นไง เอาหลังๆอ่ะ ทำไมอ่ะ
ใครปล่อยควายออกมาขับรถมาเก็บด่วนเลย
น้องมึงเป็นเหี้ยอะไรกูไม่ใช่ควายลงถนนน้อง
เกมมันคงรำคาญเอาวนไปมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขับรถบรรทุกยังไงให้เหมือนขี่กระทิง
กูขับมาไกลแล้วน้อง กูไม่
ลุงลองคิดดูว่าขนาดเกมยังทนลุงไม่ไหวมันเลยยอมให้มุงผ่าน quest ไปจะได้รีบไปพ้น ลุงเอครับทำไมรักครั้งแรกผมเจ็บมากเลยครับเจ็บที่
ครับ ทำไมอ่ะ เขาซอยดากมึงเหรอ
ทุกคนครับขับยังนี่มาดูกันเลยนะครับว่าระหว่างแม่ย่านางกับน้าเชท้ายรถใครจะช็อกก่อนกัน
ดูอะไรอ่ะ นาเชท้ายรถนาเชยังช็อกกับน้อง
ลุงทารองพื้นหรอคะ
ไม่ได้ทาเลยครับ
หนูว่าลุงเหมาะกับรองเท้าดีกว่าหน้าฮีแบบนี้
มึงตบกับกูไปไอ้สัตว์มึงดูมันดิ
ทางเครื่องหมายดอลลาร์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 ยาเสียหนุ่มเครื่องหมายดอลลาร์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 ยาเถื่อน
แม่ง หนูหูสักนัดมั้งหนูหูสักนัดมั้งหนูหูสักนัดไหม
ขับรถชนเสาไฟเอาแม่ย่านางออกไม่ไหวเพราะทรัพย์สินเงินทางรัฐบาลหวั่นคนป่วยจากฝุ่นส่วนติ๊กชีโร่หวั่นใจชำรุดมนุษย์ค้างคาว
ฮะ ที่นี่เม็กซิโกนะไอ้หนู ไม่ได้ขับ หวั่นใจชำรุดมนุษย์ค้างข่าววันคนตื่นเช้าจะเอาเธอให้สุดห่วงเธอเป็นชุด
ขับช้าขนาดนี้ลงเดินดีกว่า ลุงคะสแกนได้ปักลุงเอคะหนูเลิกเรียนแล้วแม่ซื้อวัวให้เลี้ยงตอนนี้โดน10
ครับ
ล้อหามทั้งคนทั้งวัวเลยค่ะ
<laughs> นั่นแหละแม่ไม่ประเมินเลยถาม
ลุงครับพ่อผมเสียชีวิตแล้วครับโดนรถชนตายนั่นแหละขับแบบนี้พ่อจะเหลือหรอ
ครับ เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย
ข่าวด่วนพบลุงโล้นต้องสงสัยขับรถพ่วงหอบเงินโดเนทหนีสรรพากรก่อนจอดรถโง่ตรงสี่แยก
อ้าว หอบเงินหนีนะครับ
ลุงเอครับลุงเอผมว่าจบลายนี้ขายกระบะทิ้งซื้อจักรยานดีกว่าครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนขับใจลอยคนคอยรอเป็นวัน
น้องใจเย็นๆพี่ขับเร็วอยู่เนี่ย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันร้ายแบรีเออร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแก๊งทะลุด่านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถถังหลุดถนนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใบขับขี่ก็แค่โบชัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่ย่านางเซ็นใบลาออก รักที่ให้เธอไปมันไม่พอหรือเธอไม่อยากรอกันแน่รักเธอจนหมดใจเธอบอกเอากลับไปไม่ต้องการ
เฮ้ย กูเศร้าเยอะ
คนที่ถามว่าเก้าอี้ของอะไรขอตอบแทนนะครับ
ได้ครับ
ของลุงเอ
ของลุงเอนี่เองนะครับ
ลุงเอครับเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์แหมทำเป็นพูดครับไอแก่รักนะครับเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์ขอเยสรูดหน่อย
นั่นไงจินตนาการเยอะ
ปกติผมไม่ค่อยมีปัญหาเพราะใช้เงินแก้ปัญหาแต่ปัญหาของกูคือโดให้หมดแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาสี่แม่มุง
เอาน้องมึงด่ากูทำไมอะมึงโดเองอะไหลหน่อยนะครับ
สี่เหลี่ยมวันรุ่งสร้างตัวรถทุกวัวแต่งซิ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกำลังข้ามมองสร้างไปก่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าเชหรือหน้าฮี
รถตุกวัวแต่งซิ่ง
ในเกมยังขนาดนี้กูว่าเมืองขายกระบะแล้วไปขับกระบือเถอะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสงสารถนนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่ย่านาง
ไม่กูขายกระบะขับกระบือน้อง
สวัสดีค่ะดิฉันเป็นแม่ย่านางประจำรถคันนี้รู้สึกท้อมากขับอย่างกับจับฉลากใบขับขี่
น้องกูไม่ได้จับฉลากมานะครับ
ลุงเอครับ600,000 sub ลุง stream 24 ชั่วโมงไหมครับอยากเห็นผมว่าช่องแชทก็อยาก
น้องมึงอย่าไปหาอะไรให้กูเสี่ยงตายนักหนา
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวไปไหนวะ
แล้วจอดรถเพื่อแปรงฟัน GPS ก็เหม็นเป็นไหน5ซีอื้อหือมม เดี๋ยวนี้พี่อุบวิริยะหันมาขับ10 ล้อขนส่งมาแล้วเหรอ
น้องกูว่าเลี้ยวซ้ายไปไหน GPS เลยกูเลี้ยวซ้ายไปแปรงฟันน้อง
เมืองอุบล
น้อง
สี่เหลี่ยมเหม็นเปรี้ยว
GPS ไอ้กูไปแปรงฟันเนี่ยไอ้เหี้ย
ดูมึงแล้วกูบอกเลย กูจะไม่เข้าใกล้ถนนแถวอุบลเด็ดขาดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันร้าย
น้อง
ทางเครื่องหมาย
เลี้ยวซ้ายไปแปรงฟันน้อง GPS ก็เหม็นเป็นดูมันพูดอ่ะ